ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะวันนี้รายการพี่ปุณสายท่องเที่ยวเราจะไปเที่ยวหารุ่นพี่รุ่นน้องกันนะ ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปนะตอนนี้รถรถของผมอยู่นู่นนะผู้ชมครับตอนนี้ลมแรงมากเลยนะโอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราขึ้นรถกันเลยดีกว่านะผู้ชมครับ อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผู้ชมครับ โอเคตอนนี้เราจะขึ้นรถแล้วนะผู้ชมครับโอเคเราเปิดประตูรถนะผู้ชมครับ โอเคตอนนี้เราขึ้นรถมาแล้วนะผู้ชมครับเราปิดประตู
ไหนกระเป๋าย่าอยู่ไหนวะเนี่ย
โอเค ตอนนี้เราขึ้นรถมาเป็นที่เรียบร้อยนะผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางแล้วนะ นี่คือรายการพี่ปุณสายท่องเที่ยวนี่คือรายการฉลองครบรอบสามปีไหนใครรอบ้างฝากคอมเมนต์หน่อยนะผู้ชมครับ โอเค คุณผู้ชมครับคือตอนนี้ถามว่าทำไมถึงเรามาถึงเข้ามาอยู่ในห้องน้ำนะเพราะว่าเราจะเปลี่ยนเสื้อกันนะ คือตอนนี้เดี๋ยวผมจะแปรงฟันแล้วก็เราก็จะไปเปลี่ยนเสื้อกันนะอืม ผมผมจะถ่ายให้ดูยาวๆนะผู้ชมครับ ผมขออนุญาตเอากล้องทำเป็นเป็นแบบนี้นะผู้ชมครับ โอเค <laughs>
แล้วฮอทดอกต้องเวฟอร่อย
เดี๋ยวขออนุญาตแปรงฟันก่อนนะผู้ชมครับ
นะ เวฟหรือเปล่า
ที่เรามาอยู่ในห้องน้ำเพราะเราต้องมาแปรงฟันนะแล้วก็เปลี่ยนเสื้อแล้วก็ขึ้นรถต่อ โอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมได้ไปเปลี่ยนเสื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็แปรงฟันเรียบร้อยนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะทำการไปขึ้นรถนะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็คือ ก็คือก็คือเมื่อกี้ผมลืมแปรงฟันก็เลยไปแปรงฟันแล้วก็มาขึ้นรถอีกทีนึงนะคุณผู้ชมครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้นรถ เปิดประตู โอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เรา เดินทางกันเลยนะคุณผู้ชมครับไป โอเคครับท่านผู้ชมครับเราจะเริ่มออกเดินทางแล้วนะคุณผู้ชมโอเคเรามาดูว่าเราจะเดินทางไปตรงจุดไหนบ้าง
จะเดินทางไปจุดไหนบ้าง
ดูก่อนนะคุณผู้ชมครับตอนนี้ถามว่าทำไมถึงขึ้นขึ้นลงลงขับไปขับมาเพราะว่าเขากำลังจะดูดูรถว่าตรงไหนที่จะเดินไปได้ โอเค ตอนนี้ลมก็จะแรงหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่า ไม่รู้เป็นหน้าร้อนหรือหน้าหนาวทำไมลมแรงจัง ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะ แต่อากาศวันนี้ดี
ยังไม่ได้ติดฟิล์มติดอะไรต้องรอติดฟิล์ม
ไม่ร้อนไม่หนาว อากาศกำลังเย็นสบายนะผู้ชม
อ่ะเขาไม่ได้ติดให้เหรอ
อ้าวมันอีกคนติดมันติดคุก
ไม่รอ
นี่
เหรอ
โอเคเราก็จะเริ่มออกเดินทางแล้วนะผู้ชมครับ
ฟรี
เราจะทำการขับ
หน้ามันใหญ่ดีเหมือนกันนะ
โอเค เรียบร้อยนะผู้ชมครับ ตอนนี้เราเดินทางเรียบร้อยนะผู้ชมครับ เรากำลังจะออกจากหมู่บ้านเรานะผู้ชมครับ อืม
เบิร์ดโทรมาถามว่าถึงไหนแล้ววังน้อยยัง บอกว่าไม่ไปเอา
มันก็ชอบพูดวังน้อยเลย
เราจะไปที่บ้านของคนที่ชื่อว่าอาเบิร์ตนะผู้ชมครับก็คือ
ไม่ก็บอกว่าวังน้อยแล้ว
แล้วก็แล้วก็อาเบิร์ตเขาก็มีน้องคนใหม่ขึ้นมานะ
งานแป๊บ
เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะผู้ชมครับ ชื่อว่าน้อง ชื่อว่าน้องบุญชัยนะผู้ชม
พูดใช่
เราจะไปหาน้องบุญชัยกันนะผู้ชม
ชื่อ ลงแวะคนข้างมาเนี่ย
เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าน้องบุญชัยเป็นเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชาย
แวะไปดูฝรั่งซะหน่อย
ผมให้ท่านผู้ชมทายดีกว่า
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปเฉลยกัน ผมให้ท่านผู้ชมทายนะว่าน้องบุญชัยเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย
อ๋อเขาขาย
คอมเมนต์ตอบกันได้นะ หรือไม่ก็กดไลค์ ถ้าเกิดสมมติว่าใครคิดว่าเป็นผู้หญิงก็กด dislike ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเป็นผู้ชายก็กดไลค์นะผู้ชม
กดไลค์
อืม
กดไลค์แปลว่าอะไร
ตอนนี้เราออกเดินทางแล้วนะท่านผู้ชมครับ ท้องฟ้ายามวันเช้าที่สดใสนะท่านผู้ชม ถ้าใครไม่ดูคลิปนี้ถือว่าพลาดมากเลยนะผู้ชม ต้องต้องรีบกดติดตามแล้วก็ดูด้วยคลิปนี้ นี่คือรายการพี่ปุณสายท่องเที่ยว อี พี พิเศษ
เออหน่อยน้ำมันเติมฟรีร้อยนึงเนี่ย
ให้ดูบรรยากาศ
มัน คะแนน มันห้าร้อยเนี่ย ใช่ไหม ใช่ป่ะ เติมฟรีร้อยเติมไว้สี่ร้อย
คุณผู้ชมครับในระหว่างเดินทางเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะว่าวันนี้เรามาทำอะไรกัน วันนี้เนี่ยเราจะมาหารุ่นพี่รุ่นน้องของผมเพราะว่าเป็นน้องของน้องของผมอีกทีนึงนะ หรือว่าเรียกว่ารุ่นพี่รุ่นน้องนั่นแหละคุณผู้ชมครับ คือรุ่นพี่รุ่นน้องของผมคนนี้ชื่อว่าน้องบุญชัยนะมีหลายชื่อมาก น้องบุญชัยน้องอบบุญน้องบุญธรรมดามีหลายชื่อมาก เราจะไปหาน้องบุญกันผมเรียกสั้นๆว่าน้องบุญไปเลย อืม เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปกันนะคุณผู้ชมครับ เราก็กำลังหาทางเข้ากรุงเทพกันอยู่นะคุณผู้ชมครับ คลิปนี้เป็นรายการพี่ปุณสายท่องเที่ยว อี พี พิเศษนะย้ำอีกที ตอนนี้เขากำลังเดินเดินทางกันอยู่นะ ดูครับท่านผู้ชมครับ ต้นไม้ใหญ่มาก ใหญ่และสวยมากครับท่านผู้ชม นี่ดูตรงนี่นี่นี่ดูแถวบ้านผมจะเป็นภูเขานะ ตรงนี้มันทุ่งนาแล้วมีต้นไม้ต้นใหญ่อยู่ตรงนู้น
ฝั่งนู้นนะลูกฝั่งนู้น
นู่นตรงคนขับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆมีก็คือตรงนู้นก็จะเป็นกรมทหารนะ ไม่รู้ในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่า ถนนมันจะมีสองฝั่งนะฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะผู้ชม เราบึ่งกันไปเรื่อยๆนะผู้ชม อืม เราจะบึ่งจนไปถึงบ้านอาเบิร์ตนะ ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ กดไลค์กันเข้ามา ถ้าว่างมากก็กด subscribe แต่ตอนนี้รถกำลังบึ่งไปนะบึ่งไปกรุงเทพ
แดงหัวหมอไปรอรับต่างประเทศ ไม่ไม่เจอนะ
ไม่รู้ว่าจะไปยังไงเหมือนกัน
ไม่เจอที่นั่นเลย ฟังรู้สึก
ไหนคนขับลองอธิบายด้วยว่าเราจะเข้ากรุงเทพยังไงคนขับ
ก็ วิ่งไปผ่านหินกองใช้
ผ่านหินกองนะ
ใช้เส้นทางพหลโยธิน
ผ่านเส้นทางพหลโยธิน
อ่าผ่าน
แล้วไปตรงไหนต่อ
ผ่านหินกองวิ่งผ่านหินกองหนองแค
ผ่านหินกองหนองแค
วังน้อย
วังน้อย
ประตูน้ำพระอินทร์
ประตูน้ำพระอินทร์
ก็วิ่งเข้าไปรังสิต
เข้าไปรังสิต
อ่าแล้วก็
เอ็นเอ็นก่อนที่จะ
ขึ้นทางด่วน
เอ็นก่อน
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นทางด่วน
ต่อ
ได้รับตัวจะได้ไม่ต้อง
ไปลง ไปลงช่องฐานทัพ
อ่าแต่ตอนนี้ต้อง
อืม
แล้วก็วิ่งเข้าในฐานทัพอากาศ
เออ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ไปฝั่ง
มีอีกหน่อยไหมมันเป็น
คปอ
ผมลืมบอกนะผู้ชมครับฐานทัพอากาศมันมีเครื่องบินด้วยเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูเวลาถึง ตอนนี้รถก็กำลังบึ่งไปนะ
เอาไว้แค่ไปเห็นรถทางนี้มันมีอยู่แค่สามคัน
แล้วเบรกแตกแล้วมันจะขับกลับกรุงเทพได้
ตอนนี้เราจอดรถนะผู้ชมครับ นี่ดูจะให้ดูบรรยากาศรอบๆทาง ตรงนู้นก็จะเป็นวัดนะผู้ชมครับ เป็นเป็นวัด นู่นนะเห็นเจดีย์ปะ
มันคงจะเบลอร์มาหน่อยเนาะ
อืมไม่
แล้วมันจะรู้ได้ไงถ้ามันหลับ
เออ
เราจะผ่านกรมทหารกันใช่ไหมครับคนขับ
ใช่ ผ่านแล้วไปออกไปทางด้านนู้นทางถนนเส้นนอก
ใช่ครับผ่านถนนเส้นห้องผ่านพหลโยธินเหมือนที่เราบอกกันนะ
พหลโยธิน แล้วก็ เออ
เหมือนที่เราบอกท่านผู้ชมไปเมื่อกี้เราจะผ่านพหลโยธิน
ซื้อของอะไรไปฝาก
ครับใช้
แล้วก็ออกบึ่งไปกรุงเทพ
ใช้ใช้เส้นถนนพหลโยธิน
อืม มันก็จะเป็นทางแคบๆอย่างเงี้ยตรงเนี้ยก็จะเป็นแถวนี้ก็จะเป็นร้านขายของเป็นต้นไม้
อันนี้เป็นย่านชุมชน
เป็นย่านชุมชนคนขับบอกว่าเป็นย่านชุมชน
ชุมชน เอ่อโคกน้ำแท่ง
ใช่โคกโคกหนำแท่งนะถ้าเผื่อใครอยากจะไปรู้โคกหนำแท่ง ไม่ใช่โคกนะโคก อืม <laughs> โคกไม่ใช่โคก
มาเอาใบประกาศมาเอาใบประกาศกัน
เราก็จะมาแวะเซเว่นกันนะมาซื้อของ ก่อนที่จะบึ่งไปกรุงเทพแล้วก็แวะร้านสะดวกซื้อ
เอาแล้วไปทำไม ต้องตัง
ไปกดตังไปซื้อของไปอะไรนู่นนี่นั่น ส่วนข้างๆก็จะเป็นกรมทหารนะซึ่งกรมทหารก็เป็นที่ทำงานของพ่อผม แล้วก็ที่กรมทหารก็มีปืนรถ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 ถังด้วยนะผู้ชม อืม แล้วก็จะมี มีหมามีอะไร มีผู้ฝึกมีอะไรนู่นนู่นนู่นนี่นั่นก็มีเยอะแยะมันก็เป็นกรมทหารน่ะอืม ตอนนี้เราออกจากเซเว่นแล้วนะผู้ชมครับ
ถนนพหลโยธิน
นี่คือพระนี่คือถนนพหลโยธินนะผู้ชม
อืม
ตรงนู้นก็จะเป็นวัดนะ นู่น วัดเห็นเจดีย์ใหญ่มาแต่ไกลเลย นู่นนะผู้ชมเห็นปะ มันอยู่ไกลมาก
วัดหนองยาว
เขาเรียกว่าวัดหนองยาวนะผู้ชม
หนองยาวใต้
เราจะทำการออกรถ ไป ตอนนี้เรามาเติมน้ำมันนะผู้ชมครับนี่ เดี๋ยวเราจะบึ่งไปกรุงเทพกันนะผู้ชมครับ
ไม่เกะกะหรอก
ต้องผ่านประตูน้ำพระอินทร์นะผู้ชม
ไม่เกะกะหรอก
เดี๋ยวคัดไปก่อนนะผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไป
ไอ้เบิร์ดมันให้มา
เจอกันอีกทีนึงก็ตอนที่ขับรถออกออกเดินทางแล้วนะผู้ชม เด็กปั๊มกำลังเติมอยู่ ตอนที่เราออกจากปั๊มน้ำมันแล้วนะผู้ชมครับ เมื่อกี้นี้เราแวะเซเว่นกับปั๊มน้ำมัน ตอนนี้ผมก็กินข้าวอะไรเรียบเรียบร้อยนะผู้ชมครับ ก่อนที่จะถ่ายคลิป โหถ่ายงี้ก็ดีเหมือนกันนะผู้ชม ถ้าใครชมคลิปนี้อยู่ย้ำอีกทีนะรีบกดกดไลค์ คุณพลกับครับ คุณคิดว่ากำลังจะถึงกรุงเทพภายในกี่ชั่วโมงครับ
ก็ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งถึงนู่นประมาณบ่ายสอง ยี่สิบ
บ่ายสองนะครับท่านผู้ชมครับบ่ายสองยี่สิบ เป็นสวนต้นไม้นะข้างๆ ซูมให้ดู ออกไปละสวนต้นไม้ ระหว่างทางก็มีเพื่อนร่วมร่วมขับนะคุณผู้ชมครับ เยอะมากรถตรงนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะสองปั๊ม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวัดกับปั๊มน้ำมัน อู้มีอะไรไม่รู้เกาะอยู่บนป้ายโฆษณาด้วยอ่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะอะไรน่ะ คืออะไร เป็นร้านเบอร์เกอร์คิงนะอยู่ตรงข้างด้วย เสากระด้งสวยมากเลย <laughs> เสากระด้ง ต้นไม้นี่ก็สวย
ต้นสน
ต้นต้นสนก็สูงนะรวมเป็นป่าต้นสนเลยแหละ ตอนนี้ถึงหนองแคนะผู้ชมครับ
อันนี้เขาเรียกว่าหนองแค ลูก
คนน้องแคแล้ววังน้อย
ผู้ชม ตอนนี้ถึงหนองแคแล้วครับผู้ชมครับ ตอนนี้
เดี๋ยววิ่งเข้าวังน้อย
นี่
วังน้อยแล้วประตูน้ำพระอินทร์แล้วก็ไป
สู่กรุงเทพ
รังสิตรังสิตรังสิต แล้วก็ช่องไอ้ฐานทัพดอนเมือง
เดี๋ยวถึงฐานทัพดอนเมืองเดี๋ยวผมจะถ่ายเครื่องบิน
อืมบินมาพอดี
ครับ
เครื่องบินกำลังจะลง
เราต้องขึ้นทางด่วนไหมเนี่ยถ้าเกิดไปบ้านอาเบิร์ตอ่ะ
ก็ปู่ขึ้นไปไปทอดยังไงตรงไปลงตรงช่องทางฐานทัพอ่ะ
อืมใช่ใช่
ขึ้นจาก ขึ้นจากอนุไอเนี่ยรังสิตตรง เอ่อโรงงานกระสาบเนี่ยขึ้นตรงเนี้ยขึ้นไปแล้วไปลงแล้วก็วิ่งผ่าน หัวสนามบิน
ใช่
แล้วก็ไปทางคปอ
ใช่
คปอวิ่งเลาะเลาะริมคลองแล้วข้ามสะพาน แล้ววิ่งไปตรงไปเรื่อยไปตามถนน ก็จะไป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 หมู่บ้านอาเบิร์ต
โอเค ตอนนี้ถึงวังน้อยแล้วนะคุณผู้ชมครับจากที่รอไปสักพักหนึ่ง นี่ดูดูบรรยากาศ ตอนนี้ถึงวังน้อยนะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ขึ้นสะพานแล้วนะคุณผู้ชมครับเผลอแป๊บเดียวนี่ขึ้นเลย
เดี๋ยวผ่านสนามบิน
เอ คนขับตอนนี้อยู่จังหวัดกรุงเทพใช่ไหมครับ
ครับ เข้ากรุงเทพแล้วครับ เข้าเขตกรุงเทพแล้ว ดูทางซ้ายมือว่าจะมีเครื่องบินมาเปล่า
บินมาหรือเปล่า
เดี๋ยวเครื่องบินก็บินมา คุณแม่นั่งนั่งนั่งเครื่องอะไรนกแอร์คุณ
นกแอร์
อืม
ให้ชมบรรยากาศก่อนฝนตกนะท่านผู้ชมครับ ตรงนู้นเป็นห้างอะไรใหญ่ๆตรงนู้น
ห้างฟิวเจอร์ ฟิวเจอร์พาร์ค
อ๋อ
ฟิวเจอร์พาร์ค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเครื่องบินเฮ้ยนั่นน่ะ
แถวรังสิต
ดูดีๆก่อนดูดีๆตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนี่น่ะ ผ่ามาแพงมานั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
เออบินมาแล้ว
ตรงนั้นน่ะเครื่องบิน
นี่นกแอร์ นกแอร์นกแอร์
เครื่องบินไหนกับบินนกแอร์
ใช่เห็นนะตรงดูหัวสีเหลืองๆนะลูก
อืมใช่
สีเหลืองจะเป็นนกแอร์
แล้วอากาศแบบนี้จะขึ้นได้เหรอ
ฮะได้ลูกบินไป จะลงหัวสนามบินดอนเมืองนะครับ
อืม
นะครับกำลัง landing landing ลงแล้วครับ
เราเห็นหลายเมืองมากตอนนี้ อยู่ข้างบนนี่เห็นตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลย โอ้เยอะจริงอยู่บนที่สูง
เครื่องบินจะลงหัวสนามบิน
ตอนนี้เรากำลังจะถึงบ้านนะเบิร์ตแล้วนะคุณผู้ชมครับ ถามว่าทำไมเมื่อกี้ถึงไม่ได้ถ่ายเครื่องบิน เพราะว่าแบตเตอรี่หมดนะคุณผู้ชม เสียดายเนาะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายเครื่องบินเพราะแบตผมหมด นี่ก็จะเป็นสะพานอย่างนี้นะคุณผู้ชม ขึ้นไป มันก็ไกลอยู่
เรา รู้ได้ไงว่าเลี้ยวตรงไหน มีป้ายบอกอ่ะ
คือเสียดายนะผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ผมผ่านสนามบิน
ไอ้แถวคลองอะไรวะเนี่ยเออเนาะ
เพราะแบตผมหมดไงคุณผู้ชมถ้าครั้งหน้ามาอีกเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ได้
เรียกคลองอะไรล่ะไม่รู้
คลองอื่นนี่แหละไอ้คลองแบบคลองไอ้หมู่บ้าน
ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงบ้านของ
มันไม่มีดอกไม้แล้ว
ไม่ผมซื้อไอ้มาไอ้ต้นคุณนายตื่นสายมาใส่
อาเบิร์ตแล้วนะคุณผู้ชมครับ
โอ้ยไม่ต้องปลูกแล้วไม่ชอบเอารั้วเกลี้ยงๆได้ไหม
โอเคเดี๋ยวรออีกนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมครับ
ก็ออก
ตอนนี้
ตัด
ได้
ใกล้จะถึงแล้วนะ
ทิ้งซะ
เดี๋ยวให้ดูเส้นทาง
ว่าจะบอกตั้งหลาย
นี่
นานมากแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปติดมันเลยไม่สวยหรอก
ดูเส้นทางนะไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า
เหมือนบ้านอะไรก็รู้โกโลโกโสก็ติด
ไม่รู้ว่าจะ
มันไม่มีต้นไม้ไงมัน
จะไปถึงกันยังไงนะ
รั้วมัน
เดี๋ยวเราคอยดูกันต่อๆไปนะคุณผู้ชม
ขาว ตัวแมงวันมาเกาะตกกระปรก เอาโล่งๆ
ผมจะถ่ายเส้นทางให้ดูนะคุณผู้ชมครับ
ดูบ้าน
นี่คือเส้นทางที่เรากำลังจะไปนะท่านผู้ชมครับ เราจะได้ไปเยี่ยมรุ่นพี่รุ่นน้องของเราแล้วนะ อยู่ที่บ้านของอาเบิร์ต ชื่อว่าน้องบุญชัย หรืออบบุญหรืออะไรสักอย่าง โอ้ ดูตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะที่แบบว่าเป็นพื้นที่กว้าง คนขับรถครับ แล้วก็แถวนี้มันคือเขาเรียกว่าแถวไหนนะ
นี่ถ้าไอ้เพิ่มสิทธิ์
แถวเพิ่มสิ
นี่ไงเพิ่มสิทธิ์
อ๋อ
ตรงไป
ไม่ใช่ตัวเมืองกรุงเทพ
ก็อยู่ในเขตเมืองกรุงเทพแหละ เขตกรุงเทพ
ดูต้นไม้ข้างหน้าดิต้น ต้นใหญ่มากอ่ะ เราจะผ่านต้นไม้ต้นใหญ่ โอ้โห คือมันแตกต่างกว่าซอยบ้านผมมากคือซอยบ้านผมมันจะเป็นตึกเมืองเล็กๆไง มันจะเป็นหมู่บ้านที่มันไม่ได้มีสองชั้น แต่หมู่บ้านที่กรุงเทพผมเพิ่งมาเห็นนะมันเป็นแบบนี้ นี่เอง
บ้านไปสวยเนาะ
ผมเริ่มคุ้นทางนะเพราะว่าผมเคยมาบ้านของอาเบิร์ตมาก่อนผมเริ่มคุ้นทาง น่าจะเป็นแถวนี้
ก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปถึงไปบ้านไอ้เบิร์ดก่อน
ใช่เราเราน่าจะเลี้ยวซ้ายนะ
เออเลี้ยวซ้าย
ตอนนี้ใกล้จะถึงเลยถึงแล้วนะผู้ชมครับนี่ถึงแล้วนี่
ถึงแล้วครับ
ผู้ชมครับนี่ ผู้ชมครับนี่คือหมู่บ้านของอาเบิร์ตนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วนะโหตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยอะ
หมู่บ้านคอนเน็ก
คอนเน็กครับท่านผู้ชมชื่อหมู่บ้านโอ้โหมีรปภเนี่ย โหตื่นเต้นมากแล้วตอนเนี้ย โห ท่านผู้ชมดูนี่สิโหเขาปลูกต้นไม้เยอะมากอะ คือแตกต่างกว่า
แล้วทำไมถึงไม่
คือแตกต่างกว่าหมู่บ้านผม
ไม่ตัดยุ่งตัดหญ้าสวย
มากเลยอ่ะคุณผู้ชมคือถ้าเป็นหมู่บ้านผมนะคือมันจะมีแค่หลังคาชั้นเดียวแล้วก็หลังคาจะเป็นสีเขียวนะ แต่หมู่บ้านของอาเบิร์ตเขาจะแตกต่างกว่าบ้านผมมากเลย แตกต่างกว่าหมู่บ้านผมมากเลยถ้าเป็นหมู่บ้านผมจะเป็นหลังคาสีเขียวแล้วก็หลังคาจะมีแค่ชั้นเดียว แต่นี่คือหมู่บ้าน เนี่ยผู้ชมจำจำได้ไหมก็คือเมื่อแปดเดือนที่แล้วผมเคยมาที่บ้านอาเบิร์ตแล้วก็มาถ่าย มันจะมีไฟไหม้บ้านบ้านหลังหนึ่งอ่ะแล้วผมก็มาถ่ายท่านผู้ชมจำคลิปนั้นได้ปะเมื่อแปดเดือนที่แล้วนะผมมาบ้านอาเบิร์ต เนี่ยผมจำได้เลยเนี่ย ในหมู่บ้านเนี่ยผมเคยมาเมื่อแปดเดือนที่แล้ว โอ้โห ชอบ เราจะทำการเลี้ยวนะผู้ชม โอ้โหหูดู
อืม
โอ้โห กำลังเล่นกันอยู่เลยโอ้โหผู้ชมดูเขาต้อนรับผมเลยผู้ชม โอ้โหกำลังต้อนรับเลยเว้ย
รถไถป้ายแดง
โอ้โห
ไม่ดูใครนะ
โอ้ย ดูเต้นกันใหญ่
มีเพื่อนแล้ว
มีเพื่อนเป็นผู้ชายด้วย โอ้โหดูคนข้างหน้าเต้นกันใหญ่
ใครวะใครวะ
เต้นกันใหญ่เลยคนข้างหน้า
โอ้ยปันปัน อืม แต่งั้น
ตอนนี้นะครับผู้ชมครับตอนนี้เราถึงเลยครับผู้ชมครับนี่ โอ้โห เอาลงไปนู่นแล้วเอาจะตามน้องปันปันไปนั้นโอ้โห โอ้โห เคถึงแล้วนะผู้ชมครับ นี่โอ้โหมีคนสองคนอยู่ตรงนู้นด้วย ผมจะไป <laughs> ผมจะไปตด อืม โอ้โหผู้ชมครับ
บิวทำอะไรลูกโอ้โหเอามาเจาะมาเจาะรูเนี่ย
ดูนี่สิ เล่นสลามเหรอ
ฮะมาเจาะรูเนี่ย
นี่
ไป
หน่อย ทุกคนสวัสดีคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีคุณผู้ชม
มาไหม
นี่ดูดูดูนี่
เฮ้ยเราไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันไหม
ฮะ
ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันไหม
เอาไปลูกไปเข้าบ้านไปไปเลย
ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ต
บิวไปลูกไป
แต่รู้ไหมพี่ปุณมีอะไรจะเล่าให้ฟังคือปันปันปันเคยลื่นล้ม
ไปบิวไปลูกไป อืม
ล้มสเก็ตบอร์ดอะวันนั้นน่ะ
เหรอปันปันนี่มา
โอ้โหเกือบหัวแตกอะวันนั้น
อันนี้มา
เฮ้ยเดี๋ยวไปหากระปุกอะไรมาใส่ในนี่แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกัน
โอ้โหดูเขาเล่นสลาม
มาลูกมา
ลามมันเพื่อน
<laughs> ดู
เดี๋ยวแม่รวมกับ
ดูที่ในบ้านเป็นยังไง
มาลูกมาเข้ามาเร็ว ปันมาตอนเช้า
โอ้โหท่านผู้ชมดูในบ้านครับท่านผู้ชม
เร็วปันลูกมา มาลูกมา
อ่ะ
เว้ยนั่นนี่
ถ้าจะเล่นแม่ก็มาหยิบนะเดี๋ยวพี่จะเอาวางไว้ตรง
เดี๋ยวตอนเช้ามา
ผู้ชมครับตอนนี้เราถึงแล้วนะผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe ให้ผมด้วยนะผู้ชมครับกับการเดินทางรายการพี่ปุณสายท่องเที่ยว
กดไลค์กดแชร์ รถขวางไม่เว้ยอย่างเงี้ย
นี่บ้านก็เป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะผู้ชมครับ ก็ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอประสบความสำเร็จไปด้วยดีนะผู้ชมครับ
เอาปันปันนี่มา
โอเคเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย